ตรงไปตรงมาน้ำเขา
โอเคเนาะ
คือขายแล้วคือแล้วเลยแต่ว่าแต่ย่ามเอาไปเขาคอกบางนั้นมันตั้งโกงมันเคยเห็นไหม
โอเค
แม่นมันเคยเฮ็ดได้อาจารย์
โอเคเนาะโอเคเนาะ
แม่น
กะ
บักนั่นมันเคยเฮ็ดแบบว่าซื้อเขาซื้อตัวใหญ่แต่มันเอาตัวน้อยไปเขาแล้วก็มาขายใบหนีเลยจังซี่แหม
โอ้ขายตะไบเหล่านี้เลย
แม่นเอาตัวหมื่นเดียวนะซื้อ19,000เอาตัวหมื่นเดียว11,000นี่ไปเขา
เอาเงิน โอเค
มันก็ได้กำไรหมดปีแล้วแบบ
ได้กำไรบักหลายพร้อม
เราไปโกงเขาแบบนั้นมันบ่ถูก
แต่มันบ่ซื่อสัตย์มันบ่ถือเนาะ
ไปโกงเขาเขาเป็นคนต่างชาติได้เขามาซื้อน้ำเฮาเขาเรียกว่าในฮ้อยคนไทยเป็นจังซั่นมันเสียหายได้ป่ะเนี่ย
เออ โอ้ มันเสียหายเบิด
แม่นนายฮ้อยนี่ตั้งแต่ซื้อตัวละแสนบ่จำก็ได้ผมไปซื้อนี่บ่จำเงินเขาเจ้าก็ถ่าคือเขา
เออ โอ้เนาะเฮาซื่อสัตย์เนาะ
แม่น
โอเคตัวละแสนเขาเจ้าก็ให้มา
ให้มา
เฮาซื่อสัตย์
จังเอาแต่เงินเขาก็ให้มา
โอเค
บางเที่ยก็ขายแล้วก็เขาก็ไปเสี่ยงเขา
โอเค
บางเที่ยเขาก็ตีราคามาขายเขามาขายให้เขา บ่เอาเปรียบเขานะ
เนาะ บ่เอาเปรียบแบ่งปัน
ขายได้ ผมเอาค่ารถค่าลาเด้อเอาซ้ำนั่นซ้ำนี่เด้อเขาก็
โอเคเนาะต้องซื่อสัตย์เนาะหลักการใหญ่คือซื่อสัตย์
บ่เอาเปรียบกันมันดอก แม่ไหนมันซื่อสัตย์ไว้ให้มันตรงไปตรงมาที่เป็นการเป็นนายฮ้อยนี่จะมาหาโกงคน
ตรงไปตรงมา โอเค
การเลี้ยงสิโกงคนมันโกงได้ง่ายดอก
โอเคโอเคเนาะ
บ่แต่มองโกง
<laughs>
แต่ว่าบ่โกงผู้ใดแม่น
เนาะ มันกินบ่โดน
บ่
ฮ้อยหมูมาเป็นนายฮ้อยมาแล้วจักปีนี่
ห่วยเลย
ควายหน่อยงามพี่น้องเนาะทั้งสายดำสายเผือกมาผูกไว้รถสอฟ้าขามฮ้อยหมู นายฮ้อยกับเป็นนายคือกันเพิ่นว่าโอเคนายฮ้อยกับเป็นนายคือกันเพิ่นว่านายคือกันแล้วสอฟ้าขาม
เขาปล่อยถิ่มเลย
อ่ะ
ฟ้าเขา
เพิ่น
ไปรักษา
ของฮ้อยหมูเพิ่นผูกไว้3ตัวดำ2เผือก1ควายงามอันนี้ขึ้นมาจะเป็นสายแคระ
ไม่แก่ด้วยอาจารย์
จักบาทฮ้อยหมู
25,000
25,000 ควายแคระพี่น้องเนาะอุ้ย
มันใกล้ได้แขวเด้แล้วมันสูงเม็ดหน่อยๆเองนี่
โอ้เนาะ เม็ดนิดๆเนาะ
แม่นแต่ว่ามันงามในหนาเขามันแก่แล้วมันพวกนี้มัน
เบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องเนาะ เขางามๆพี่น้องเนาะแก่แล้วเนาะพูดอ่ะเบิ่ง
เตี้ยก็มูนั่นอีก
เตี้ยคักพี่น้องเนาะเป็นสายแคระแห้งเตี้ยแห้งแพงพี่น้องเนาะ
แม่น ว่าเดี๋ยว
25,000เอาใส่พอดังๆเนาะ
ไปซื้อเสื้อพับก่อนแล้ว
โอ้สุดยอดเบิ่ง
ก่อนแล้วก็ขายพอ
โอ้ตี
มันขึ้นแล้วมันส่งมาท่านนึงมา
โอ้เกือบเนาะ โอ้เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าเอาไว้รอบหน้าพี่น้องเนาะ
มันพอดีเนี่ยใส่ท้องกว้างเข้าไปรับรองว่าอุ้ยสูงกันแล้วกัน
อันนี้ พร้อมผสมแล้ว ใส่เจ้าท้องก่อนเข้าไปนี่รับรองเลยเพิ่นว่าโอ้หนาเนาะหนาดีต้นโตดี25,000เป็นตะเลี่ยงพี่น้องเนาะ
มันหนาดีเนี่ยอาจารย์ รุ่นนี้แหละ เอาไปผลิตกล้วยแค่หรือ
เนาะ
แม่น
โอเคเลย โอเคเลยเป็นแม่สาว
25,000
สายเลี้ยงเลยพี่น้องสายแคระ25,000ฮ้อยหมูเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรอง
เอาเลย 3,500
โอเค โอเค
บ่ต้องต่อยาก
บ่ให้ต่อเลยบ่ต้องต่อยากมองสิขาย2-3-500เพิ่นเปิดไว้
2-3-500
เผือกแม่นบ่
เพื่อบ่แม่นของผมแม่
โอ้เอาเท่านี้เนาะเอาเสียหมูขออนุญาต
ครับ 082
082
848
848
0138
0138ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองพี่หน่อย
เมื่อเช้าขายหมดหลายจานมาสวยกล้วย
มาสวยเนาะ <laughs> โอเค
เขาก็ขายไปหมดแล้วล่ะ
กลับมา โอเคเอา
ขายไปสองสามตัวนี่ละกล้วยเลี้ยง
โอเค
หลายได้เมื่อเช้านี่
มื้อนี้พอดีมาพบมาพ้อกับนายฮ้อยชื่อดังจากร้อยเอ็ด ฮ้อยหมูฉายาสอฟ้าครามหรือยังก่อหมูยังก่อ
ใส่ลงหำ
ใส่ลงหำมาท่านว่า
ใส่ลงหำชแนล
ใจแนวให้ใส่ลงหำหำใจแนว
เฮ็ดไปซั่นน่ะบ่ได้เงินดอก
อยากขออนุญาต ให้ฮ้อยหมู แนะนำนายฮ้อยที่มาซื้อมาขายในตลาดเนาะเพราะว่ามื้อนึงเห็นเพิ่นจับโจรได้นำกันกับเสี่ยองค์เพิ่น
ไปจับโจร โอ้อันนั้นมัน
แต่ว่าอยากให้ข้อเสนอแน่ๆว่าคันมาซื้อมาขายในตลาดนี้อยากให้ปฏิบัติจังใดฮ้อยหมูในฐานะเป็นผู้อาวุโสในตลาด
ให้มันตรงไปตรงมาน้ำเขา
โอเคเนาะ
คือขายแล้วก็คือแล้วเลยแต่ว่าแต่ย่ามเอาไปเขาคอกบางนั้นมันตั้งโกงมันเคยเฮ็ดนะ
โอเค
แม่นมันเคยเฮ็ดเด้อาจารย์
เคยเห็นเนาะโอเคเนาะ
แม่น
ก็
บักนั่นมันเคยเฮ็ดแบบว่าซื้อเขาซื้อตัวใหญ่แต่มันเอาตัวน้อยไปเขาแล้วก็มาขายใบหนีเลยจังซี่แหม
โอ้ ขายตะไบเหล่านี้เลย
แม่นเอาตัวหมื่นเดียวนะซื้อ19,000เอาตัวหมื่นเดียว11,000นี่ไปเขามันก็ได้กำไรหมดปีซะแบบนี้
เอาเงิน โอเค ได้กำไรบักหลายพร้อม
เราไปโกงเขาแบบนั้นมันบ่ถูก
แต่มันบ่ซื่อสัตย์มันบ่ถือเนาะ
ไปโกงเขาเขาเป็นคนต่างชาติได้เขามาซื้อน้ำเฮาเขาเรียกว่าในห้อยคนไทยเป็นจังซั่นมันเสียหายได้ป่ะเนี่ย
เออ โอ้ มันเสียหายเบิด
แม่นนายฮ้อยนี่ตั้งแต่ซื้อตัวละแสนบ่จำก็ได้ผมไปซื้อนี่บ่จำเงินเขาเจ้าก็ถ่าคือเขา
เออ โอ้ เนาะเฮาซื่อสัตย์เนาะ
แม่น
โอเคตัวละแสนเขาเจ้าก็ให้มา
ให้มา
เฮาซื่อสัตย์
จังเอาแต่เงินเขาก็ให้มา
โอเค
ลังเทียก็ขายแล้วก็เขาก็ไปเสี่ยงเขา
โอเค
ลังเทียเขาว่าตีราคามาขายเขามาขายให้เขา บ่เอาเปรียบเขานะ
เฮา บ่เอาเปรียบแบ่งปัน
ขายได้ ผมเอาค่ารถค่าลาเด้อเอาซ้ำนั่นซ้ำนี่เด้อเขาก็
โอเคเนาะต้องซื่อสัตย์เนาะหลักการไงคือซื่อสัตย์
บ่เอาเปรียบกันมันดอก แม่นให้มันซื่อสัตย์ไว้ให้มันตรงไปตรงมาที่เป็นการเป็นนายฮ้อยนี่จะมาหาโกงคน
ตรงไปตรงมา โอเค
การเลี้ยงสิโกงคนมันโกงได้ง่ายดอก
โอเคโอเคเนาะ
บ่แต่หม่องโกง
<laughs>
แต่ว่าบ่โกงผู้ใดแม่น
เนาะ มันกินบ่โดน
บ่
ฮ้อยหมูมาเป็นนายฮ้อยมาแล้วจักปีนี่
ห่วยตั้งแต่สมัยงัวหูพุ่นเนาะ
โอ้
จักปีละ
10 กว่าปี เกือบ20 ปีเนาะงัวหมู
เดี๋ยวเด้อสิไล่ฟังนะแต่สมัยบักบอย
บอยอุบล
ยุบแล้วก็มาบักสั้นดัง
พูดอะ <laughs> โดน
โอ้โดนอยู่เด้ จนลูกใหญ่ไหม
สายหูโอ้จะลูกใหญ่ <laughs> โอ้เนาะ
ลูก20 ปีแล้วไหม ก็เฮ็ดอยู่จังซี่แล้ว
เลี้ยงลูกมามาเรื่อยๆด้วยความซื่อสัตย์อยู่ได้ด้วยความซื่อสัตย์เนาะฮ้อยหมูเนาะ
ก็โตขาดก็ขาด โตขาดก็ขาด
โอเคโตขาดกับขาดว่าบ่เป็นของซื้อของขายเนาะฮ้อยหมูเนาะ
โตได้ก็ได้ แม่นธรรมดาแล้วมันว่าโอ้ยบ่เข้าทาได้ตัวนี้
ของซื้อของขายมันก็มีขาดโอเค
เคาะสนิมออกเขาก็โทขาดทุนไปเลย
โอ เคเนาะ
แม่น
แลกเปลี่ยนไปเรื่อย
แลกเปลี่ยนก็แลกผิดก็มี
แต่ว่า หลักการสำคัญคือซื่อสัตย์เนาะอยู่ได้โดนกินได้นาน
แม่นให้ มันตรงไปตรงมาอย่าเอาของมีตำหนิไปให้กันถ้ามีตำหนิก็คือแต่สมัยผมขายงัวนี่
ตรงไป โอเค เออ
ผมว่าบ่ท้อง
เออ
เขาผมว่าเขาซื้อมาเขาว่าท้องเขาซื้อไป
เออ อ่า
เขาไปตรวจแล้วว่าบ่ท้องแล้วก็ว่ามดลูกพวกเอาแก้มาคืนเลย
เออเอามาคืนเลย
เงินคืนทุกบาททุกสลึง
โอเคเนาะ
ถามมันรถ
เฮาต้องมีความรับผิดชอบนำ
คืนก็คือคืนได้บ่แม่นว่าเขาเอามาคืนแล้วก็โอ้ยใส่เงินมาแล้วมันบ่แม่นได้แบบนี้บ่เอา
เออคืนก็คือคืน เออเออเออคืนก็คือคืนเขา
บ่เอาแบบนี้
โอเค
บ่เอามีแต่คนโกงผมล่ะ
ความซื่อสัตย์กับความรับผิดชอบเนาะฮ้อยหมูเนาะสำคัญที่สุดเนาะ
แม่น มีแต่คนโกงล่ะ
โอเคครับผมอันนี้คือ
กันตรงไปตรงมามันบ่ได้มีปัญหา
ข้อคิดจากนายฮ้อยดังจากสนามร้อยเอ็ดของเฮาตลาดนัดชมพูบุตรร้อยเอ็ดเนาะ
แม่นสิตีราคาออกมาให้เขาสมมติว่าเขาตีราคามาให้เวลา15มื้อจังซี่
อ่า อ่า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 
ขายบ่ได้ก็แก้ไปคืนบ่แม่นว่าไปขายถิ่มแล้วแล้วก็เอาเงินเขาไปใส่ทางอื่นมันบ่แม่นได้เฮ็ดแบบนี้บ่แม่นบ่เอา
แกไปขึ้นคือเก่า โอ้ โอ้มันบ่แม่น บ่ถูกต้องเนาะ
บ่ถูกต้องอย่าเฮ็ด
ฮ้อยหมูเนาะอยู่บ่ได้โดน
เอาเบิ่งเอาเดี๋ยว
โอเค
มันก็แพ้เจ้าของใช่ไหม
โอเคครับผม
เขาสาบเขาแซงอยู่ดิ
โอเคแมนแมนแมน
แม่นว่าสันมันเงินมันบาทเดียวสลึงเดียวมันก็เงินเขาเนาะแม่นบ่ล่ะฮะเขา
แมนแมนแมนครับผม
กำไรเขาเอาไปเขาทุนไปเขาตีมาทำนี่เขาก็ให้เขาไปทำนี่นั่นล่ะ
ครับผมโอเค
การเฮ็ด
โอเคอ่ะ
มันบ่ได้ยากแต่ผู้เสียให้เอามาขายแหละแต่ว่าหลายโพด
ครับว่าหลายบท
แต่ว่าเจ้าของบ่เอาบ่คาดรับผิดชอบ
เฮาไปต่อบ่ได้เออเนาะคันหลายเฮาก็บ่เอา
แม่น แม่นแม่นแม่น
มันรับผิดชอบยาก
แม่นแม่นแม่น
โอเค อันนี้ ขอบคุณหลายๆในข้อคิดให้
ฝากแม่ฝากไปถึงหมู่นายฮ้อยใหม่ๆเนี่ยให้มันตรงไปตรงมาอย่าตั๋วเขาหางดงหางดอกก็ขึ้นเขาโลด
โอเคอ่ะ โอเค โอเคโอเค
อย่าไปว่าโอ้ย
เออ
คือเขาซื้อของเลี้ยงนี่มันต้องขึ้นกันได้ขันมีตำหนินั่นล่ะ
แม่นแม่นครับเขาซื้อไปเลี้ยงเนาะ
กันเป็นควายเนื้อขายไปโลดขายทั้งในก็ขายไปโลดนั่นล่ะอาจารย์นั่นล่ะ
โอเคเนาะโอเคแต่ว่าควายเลี้ยงต้องบอกเขาชัดๆโอ
มันเขาเชื่อเขาจะอยากขายเขาก็ถือตีอีกสิแม่นั่นล่ะนั่นล่ะเป็นจังซั่นล่ะ
โอเคเนาะ โอเคอ่ะ สุดท้ายก็ขอบคุณ
ก็ถือมาคือกันซุ่มย่อมหางมา
ฮ้อยหมูคือกันเนาะฮ้อยหมูที่ให้ข้อคิดกับนายฮ้อยรุ่นใหม่เนาะฮ้อยหมูเนาะ
รุ่นใหม่รุ่นเก่าก็ทางมันตรงไปตรงมามันก็
ฐานะเป็นนายฮ้อยอาวุโส ให้ตรงไปตรงมาเพิ่นว่าเนาะโอเคครับผมเอาขอบคุณฮ้อยหมูหลายๆครับผมมื้อนี้ที่ให้เวลากับช่องบ้านสมหวังชาแนลเฮาขอบคุณหลายๆครับผม
มันอยู่นำกันได้ แม่นแม่น ครับผม ครับผมครับผม
ตัวนี้ 23,500 มองขายเลย
มองขายเลย
เป็นควายสายแคระแม่สาวพร้อมผสมเอาไปผสมได้เลย
ไปซื้อ สองเทมเชื่อกับ 3,000 นั่นมาละแพงนี่ออกมาตัวเดียวก็เหลือหนีดิ
เออ โอเค เหลือนี้แล้ว
แล้วก็บ่ปวดหัวพร้อม
บ่มีใหญ่บ่มีสูงเกินนี่เพิ่นว่าท้องก่อนเพิ่นว่า
มันบ่แพงแม่อาจารย์
เออเนาะบ่แพง
บ่ปวดหัวเด้
แม่นแม่น
ซื้อไปแล้วบ่ปวดหัว
บ่ปวดหัวบ่ได้ขึ้นยาก
ลางคนบ่เข้าใจซื้อไปซื้อกล้วยบังกล้วยบัง
มันบ่แพง เออเออเออ
กล้วยบังมันนั่นได้เซิง
เออเออเออควายบัง
อันนี้มันกล้วยแบบย่อ
เออควายย่อ
กล้วยย่อลงมาเนี่ย
เออควายแค่เออโอเค
มันก็งามอยู่เบิ่งกลมกลืนดีอยู่
เออ ต้นโตดีหนาดีเนาะฮ้อยหมูเนาะ
แต่ว่ากันผู้บ่รู้ว่าซื้อกล้วยแคะกล้วยแคะกล้วยบังแล้วมันนั่นได้เซิง้
โอ มันอยู่โดน
แต่ขายถิ่มหลายเจ้าแล้ว
โอ้มันบ่เซิงจักเทื่อ
แม่น
โอ้มันบ่สมจักเทื่อแต่ว่าตัวนี้นี่แม่พันธุ์ได้เลยเนาะพร้อมแล้วเนาะโอเคเลยอ้าวขอบคุณหลายๆฮ้อยหมูมันหมานครับผมครับบ้านสมหวังชาแนล
ครับผมครับผม
มาพบมาพ้อครับ พ่อแม่พี่น้องในคลิปพิเศษเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดซิมกันสวัสดีครับ